โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับผม คอนโซลนะเกม PC สำหรับ PES 21 และก็ PES 22 นะก็คือ mobile เนี่ยเกมอัปเดตไปแล้ว ก็คือโอเคละมีฟีเจอร์ มีไอคอนใหม่มาให้เปิด มี matchday มีอีเวนต์มาให้เล่นปกติเลยนะครับผมเกมปกติแล้วนะฮะมีการอัปเดตปกติ มีฟีเจอร์มีอะไรก็ทุกคนน่าจะชอบนะครับผม แต่คอนโซล PC เนี่ย จะมีการอัปเดตไหม จะมีเหมือน mobile ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย mobile เป็นยังไง PC ก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือเป็นคู่ขนานกันอะนะเหมือนกันทุกอย่างนะยกเว้นพวก matchday อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่พวกแพ็คนักเตะพวกตำนานไอคอนเงี้ยมันจะมาเหมือนกันหมดนะครับผมแต่ตอนเนี้ย mobile เนี่ยอัปเดตไปแล้ว อัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เป็นที่น่าพอใจนะฮะแล้วมาดู PC นะครับผมของ PES 21 บ้างนะฮะมีอะไรใหม่ไหม มีอะไรใหม่ไหมแน่นอนอันดับแรกนะครับผม ทองนะฮะเติมทองไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับ PES 21 นะฮะ เนี่ยเติมทองไม่ได้แล้ว ก็คืองานหยาบแล้วเติมทองไม่ได้คือ อาจจะไม่มีการอัปเดตอีกแล้วก็เป็นได้แต่ matchday ยังมีเล่นนะ matchday ยังมีเล่นตามเวลาที่คนมีกำหนดนะฮะตามเวลาที่คนมีกำหนดไม่ใช่เวลานี้แน่ๆพวกอีเวนต์เนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะมีมาหรือเปล่าในวันจันทร์นี้นะฮะในวันจันทร์นี้พวกอีเวนต์แจกตำนานอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีนะผมว่าอีเวนต์แจกตำนานวันจันทร์ก็อาจจะมี นะฮะแต่ตอนเนี้ย พวกแพ็คนักเตะพวกฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ย ไม่น่ามีนะครับผมไม่น่ามี นะฮะ เดี๋ยวดูตรงไหนวะลืมนี่ไง agent นะฮะ agent บล็อกดอนะครับผม บล็อกดอมีสองอันนะฮะบล็อกดอมี2อันอันนี้เป็นตัว1 วันเหรอ บล็อกดอ1วันเหรอชุดนักเตะพวกไหนวะเนี่ย นักเตะ โรมาริโอ ฟันบัสเทนนู่นแหละนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นชุดเก่า นะครับผมก็ไม่มีการอัปเดตเข้ามานะฮะตัวเก่า อันนี้ก็บล็อกดอเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นบล็อกดอ450 คนนะฮะนักเตะก็จะเยอะหน่อย ตำนานก็จะเยอะหน่อยนะฮะนี่ ตำนานเยอะอันนี้ นะฮะ ก็เป็นเดิมนะครับผมระยะเวลา 11 วัน นะฮะแล้วก็ไอคอนนะ Special Agent ก็ ยูเวนตุส ก็น่าจะเหมือนเดิม นะฮะ อาร์เซนอลเหมือนเดิม บาซ่าเหมือนเดิม บาเยิร์นเหมือนเดิม แมนยูเหมือนเดิมไหม แมนยูก็เหมือนเดิมนะ นะฮะ มิลานก็เหมือนเดิม แฟนช้อยนะครับผม แฟนช้อยยังคงอยู่ให้เปิดเหมือนกันนะสำหรับPC อยู่11 วันหมดเลยนะแพ็คพวกนี้ อยู่11 วันหมดเลย แต่ทองเนี่ยทองเติมไม่ได้แล้ว ถ้าจะเปิดก็เปิดของฟรีนะครับผม เปิดทองฟรีที่คนไม่แจก 2,000 ทองอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเปิดก็เปิดเล่นๆได้นะ 2,000 ทองฟรีสำหรับเกม PC นะฮะ ก็ไม่มีการอัปเดตแล้ว เอาง่ายๆฟีเจอร์วันไอตัวล่าสุดก็ไม่มีแล้ว นะฮะ คานาวาโร่ก็ไม่มี ก็น่าจะแสดงว่าของ PC เนี่ย ของ P21 เนี่ย น่าจะไม่มีการอัปเดตเข้ามาแล้วพวกนักเตะนะครับผม พวกนักเตะพวกการเติมทองเนี่ยน่าจะไม่มี แต่พวก matchday เนี่ยมีนะฮะ matchday มีมาให้เล่นนะครับผม matchday มีมาให้เล่นแล้วนะก็น่าจะเป็นแค่ matchday อย่างเดียวส่วน อีเวนต์แจกตำนานอะไรเงี้ยก็น่าจะมี แต่พวกแพ็คนักเตะ น่าจะไม่มีแล้ว เติมทองก็ไม่น่าเปิดให้เติมแล้วนะครับผม ประมาณนี้สำหรับ PC ก็คือไม่น่าเล่นละ เข้ามาก็ไม่น่ามีอะไรแล้วไม่ได้แจกอะไรแล้วแต่ login ก็ยังอยู่นะ เผื่อใครเข้ามา login นะครับผม login รายวันอะของ PES 21อะมันจะมี login รายวันมันจะมีแจกทองแจก eFootball Point อะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะฮะมีทุกวันอันนั้น แต่มันมีการอัปเดตพวกแพ็คนักเตะ เฉยๆ อันนี้ก็ยาวๆ 11 วันเนี่ยยาวๆเลย นะโอเค PES 21ประมาณนี้นะฮะไม่มีการอัปเดตอะไรใดๆทั้งสิ้น โอ้โหนึกว่าจะแบบเฮ้ย mobile มาแล้ว ก็ PC ก็เอาด้วยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางคนน่ะส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าส่วนใหญ่หรอกบางคนเขาเล่นแต่ PC ไงนะฮะเล่นแต่ PC เขาก็อยากแบบนะ โอเค PES 21ไม่มีอะไรนะเราไปดู PES 22ดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมมาดู PES 22นะฮะก็ ยังมีให้เล่นแค่แมตช์อย่างเดียว นะฮะ มีแค่เล่นแค่อันเดียวเหมือนเดิมนะครับผมก็น่าจะไม่มีอะไรมาก น่าจะแบบเดิมมันนี่แบบธรรมดา ธรรมดาก็ เดี๋ยวนะ ก็มีให้เลือกแค่นี้ ก็ยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะครับผม มีแค่ทีม partner นะฮะ มีแค่ทีม partner โอเค นะฮะ ส่วนอีเวนต์นะครับผม อีเวนต์เหรอ หน้าปกทีมชาติอังกฤษ นะฮะ ก็อีเวนต์ก็เปลี่ยนแค่หน้าปกเอาจริงเปลี่ยนหน้าปกเปลี่ยนทีมแต่รางวัลก็ 10,000 GP คือเก่า นะฮะ 10,000 GP เหมือนเดิม ดูซิ อันนี้เลือกยุโรปอเมริกาเอ้ยเยอะว่ะโอ้โห กูเลยอย่างชอบ โอ้โห National อ๋อต้องกดเข้าไปอีกเหรอ โอเคครับผม เยอะอยู่เยอะอยู่ทีมชาติเยอะอยู่นะฮะ ทีมชาติเยอะทีมชาติเยอะ อันนี้อเมริกา นี่โอ้มี3ทีมเองว่ะ นะฮะ มี3ทีมเองว่ะ แล้วก็น่าจะเป็นอีเวนต์เหมือนเดิม อีเวนต์ 10,000 นะ อังกฤษแล้วกัน มี3 challenge ว่ะ3 challenge นั่นไง 10,000 เหมือนเดิมนะครับผม อารมณ์ก็คือเปลี่ยน อารมณ์เหมือน เรียกว่าอะไรดีวะ เรียกว่าอะไรดีวะ ใน mobile มันจะมีเหมือนกัน ก็คือพวก Worldwide Club หรือเปล่าวะ มันจะมีอะ challenge อะนะ มันจะมี challenge อยู่ ที่มันรางวัลมันคืออะไรวะ จำไม่ได้แล้วไม่ได้เข้าไปเล่นน้ำแล้วนะครับผม อารมณ์ก็คือ 10,000 GP เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนทีมไม่เล่นนะครับผม เปลี่ยนทีมไม่เล่น เอาจริงของปี22ก็ไม่มีอะไร นะไม่มีอะไรก็ยังต้องรอยาวๆผมว่านะ22ต้องรอยาวๆ21ก็ไม่มีการอัปเดตแล้ว มีแค่ matchday นะครับผม ไม่มีอะไรนะครับผม ณ ตอนนี้ mobile คือน่าเล่นสุดแล้วนะ mobile คือดีสุดแล้วณตอนนี้สำหรับ PES นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย Let's go.